ชื่นชมนะคะ ท่านเป็นผู้เสียสละ ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านค่ะ คือผม ดีใจนะคะที่ท่าน มีบทบาท ความเป็นแม่ ท่านเสียสละ เพื่อลูกนะคะ ท่าน เป็นแม่พิมพ์ของลูกนะคะ ท่านคิดอะไร ท่านทำอะไร ทุกอย่างตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอน แม่ ถ่ายทอดวิธีคิดวิธีการทุกอย่างให้ลูก ไม่ได้หวังผลตอบแทนให้ลูก สวัสดีค่ะ โค้ชแอน รวมคือฮงไม่สามารถเป็นแม่คนได้ เพราะฮงคิดว่าฮง ยังไม่เสียสละมากพอแต่ฮงขอเสียสละในบทบาทของความเป็นลูกกตัญญูฮงขอเสียสละความเป็นลูกกตัญญูดีกว่า ทำให้พ่อแม่ สุขสบาย นะคะ ถ้าใครยังไม่มีครอบครัวนะคะ กลับไปคิดถึงคุณแม่นะคะ คุณ ทุกคนต้องการความสุข ทุกคนต้องการความสุข เวลาอวยพรขอพรเราอยากให้คนที่เรารักมีความสุข ความสุขประกอบไปด้วยอะไรคะ ถ้าให้น้ำหนักเท่าๆกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สุขภาพ และการเงินคุณให้น้ำหนักเท่าไหร่คะพิมพ์มาพิมพ์มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สุขภาพ และการเงิน เอาเวลาอีกไหมอีกอันนึงเป็นสามส่วนแล้วกัน มีเงิน ไม่มีเวลาให้คนที่เรารักได้ไหม ก็เลิกกันเยอะแยะ สุขภาพไม่ดีแล้วมีความสุขไหมคะ ก็เยอะแยะ มีเวลาแต่ไม่มีตังค์ แม้กระทั่งคนที่เรารัก ป่วย ก็ไม่มีเงินจ่าย หาหมอโรงพยาบาลดีๆ อันนี้ไง balance ชีวิตคำว่าความสุข ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง ต้องมีเวลา ให้กับคนที่เรารักและก็ต้องมีเงินด้วย จริงไหมคะ อย่าบอกว่าเงินไม่พอ มันไม่ใช่สำคัญโอ้โหเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญ จริงหรอ เงินไม่ใช่เรื่องที่สำคัญจริงหรอคุณเจสวัสดีค่ะ คุณไปร้านอาหารคุณดูราคาหรือดูเมนูคะ ตอบก่อน ก็คุณอยากมีความสุขไม่ใช่เหรอ คุณอยาก ดูที่เมนูเลยใช่ไหม หรือดูฝั่งราคาก่อน นี่ไงคะ ความสุขคุณอาจจะลดลงถ้าเงินคุณน้อยลง และอีกเรื่องหนึ่งคือ ถ้าคุณกินอาหารที่ทำให้สุขภาพคุณไม่ดี มันไม่ได้ตายวันนี้ค่ะ แต่กำลังตายผ่อนส่ง วันนี้คุณรักตัวเองมากแค่ไหนคะ อย่าบอกว่าพอเพียงค่ะ ถ้าเงินคุณไม่พอคุณไม่มีเงินจ่ายซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ คุณอาจจะเจอข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่ไหมคะข้างทาง ก็คือโอเคยี่สิบบาทพอแล้ว ก็เงินไม่พอไงคะ ถ้าคุณมีตังค์ คุณก็สามารถซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวคุณภาพเกรด เอ ดีที่สุด นะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นโฮลวีตอะไรอย่างเงี้ย อาหารพรีเมียมมากินไงคะ ดังนั้น balance ชีวิตคำว่าความสุข หลายประการด้วยกันนะคะก็คือ หนึ่ง สุขภาพที่แข็งแรง สอง การเงินที่มั่งคั่ง สาม มีเวลาให้กับคนที่เรารัก คุณคิดว่าแค่นี้พอไหมสำหรับคำว่าครอบครัวที่มีความสุข ตั้งแต่เกิดจนตาย คนในครอบครัวเขาจะเป็นคนเผาคุณนะ คุณไม่รักเขาหรอ คุณจะไปเที่ยวเตะรักเพื่อนฝูงสุดท้ายเวลาคุณป่วย คนที่อยู่ข้างเตียงคุณคือใคร คนที่เรารักใช่ไหมคะ ระหว่างรักเพื่อนกับรักพ่อแม่ คุณรักใครคะ คุณพูดแต่ปากหรือเปล่า ว่าคุณรักเขา ขอบคุณที่สละเวลามาฟังไลฟ์นี้นะคะ กรุณาแชร์ด้วย แชร์ไปให้เยอะ หนูอาจจะไม่ใช่ดารา มาเต้น ไร้สาระ แต่มันเป็นเรื่องดราม่าที่แท้จริง ที่เราหลีกหนีไม่พ้น เราให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราไปทำอะไรบางอย่าง ในสิ่งที่มันไม่ อ่า นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ สุขภาพ เอาแค่เรื่องสุขภาพก่อนนะคะ คุณสามารถซื้อผักออร์แกนิกได้ไหมคะ ซื้อได้ไหมคะ ก็ข้างทางไง กำละสิบบาทกำละยี่สิบบาท แล้วคุณรู้ที่มาไหม แหล่งเพาะปลูก อย่างนั้นอย่างนี้ คุณไม่ได้คิดไงคะ กินไปวันๆก็พอแล้ว ใช่ไหมคะ เพราะรายได้มันน้อย หรือเปล่า สอง เรื่องการเงิน ก็อาชีพที่เราทำอยู่ มันให้รายได้สองเท่าสามเท่าไม่ได้ใช่ไหม มันก็เลยทำให้ระดับความสุขของเราไม่มากพอ ข้อสองก็คือต้องหาอะไรทำเพิ่มค่ะ มันคือ balance ชีวิตอย่างหนึ่ง ถ้าหาอะไรทำเพิ่ม แล้วมีเงินซื้ออาหารที่ทำให้สุขภาพดี คุณว่าคุ้มไหมคะ และเมื่อคุณมีรายได้เพิ่ม วันหนึ่งจุดจุดหนึ่งคุณจะมีอิสรภาพทางเวลา อ่า หงมีคำตอบค่ะ หลังจากจบไลฟ์นี้นะคะ เอาของที่ดีที่สุดไปให้คุณแม่คุณ คุณพ่อคุณ เป็นผักออร์แกนิก มีจำหน่าย แน่นอน เดี๋ยวทักมาในคอมเมนต์นะคะ ด้วยวิชาชีพไม่สามารถประกาศแบบนี้ได้ เราคุยกันใน inbox นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาต่อวิชาชีพนะคะ คุณอยากได้สุขภาพ ฮงจัดให้ คุณอยากได้อิสรภาพทางการเงินและเวลา ฮงก็มอบให้ ฮงมีทุกอย่างที่คุณต้องการ ปัญหาทุกอย่างที่คุณต้องการ ฮงแก้ไขให้คุณได้หมด ฮงมีทีมผู้เชี่ยวชาญทุกอย่าง พร้อม และฮงมั่นใจ คุณเชื่อมั่นในตัวฮงได้ เพราะฮงพิถีพิถัน พิถีพิถัน จะทำอะไรต้องศึกษาให้ลึกให้จริงจัง ไม่ทำอะไรเล่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฮงมอบให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ ทักมาใน inbox ได้ค่ะ พิมพ์ว่าสนใจ เรื่องการเงิน ฮงมีทีมที่จะช่วยแก้ปัญหาการเงินให้คุณ อิสรภาพทางเวลาเดี๋ยวมันจะมาเอง ถ้ามันมีเงินมากพอ เข้าใจตรงนี้ไหม เงินไม่สำคัญหรอก แต่ถ้ามันไม่มากพอ มันก็ไม่คุ้มค่ากับการที่คุณจะแลกเวลากับสิ่งนั้นนะคะ อย่าทำงานที่ต้องแลกกับเวลา จนอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แต่จงสร้างระบบอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้เงินทำงานแทนตัวเรา คนรวยคนจนต่างกันที่เวลาการใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่แหละ คนรวยเอาเวลาไปศึกษาหาความรู้ แล้วมีความมั่นใจแล้วก็ลงมือทำ ส่วนคนจนมุ่งแต่หางานทำหางานทำไม่หาความรู้ แป๊บแป๊บ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เอ๊ะมานึกสติอีกที เอ้ายังจนเหมือนเดิม ถูกไหมคะ ดังนั้นสนใจทักมานะคะ เดี๋ยวมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ สินค้าที่ทำให้คุณแม่คุณสุขภาพแข็งแรง ทักมาค่ะ เรามีคำตอบค่ะ เอาของขวัญ เอาสุขภาพไปให้ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ รักแม่เยอะๆนะคะ